ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ประเด็นแรกของช่วงที่สองของนี้ครับกับตลาดซื้อขายฟุตบอลไทยลีกครับกับช่วงนี้ครับกับประจำวันที่สิบห้าเดือนมกราคมครับก่อนแรกเลยครับผมอยากบอกคุณผู้ชมเหลือเกินครับว่าประเด็นแรกของนี้ครับผมไม่อยากให้เอากลับมาค้าแข้งที่ประเทศไทยเลยครับล่าสุดเลยครับมีการอัปเดตออกมาเลยครับว่าทางฝั่งของทีมยักษ์ใหญ่ในไทยลีกครับเริ่มที่จะตามจีบทางด้านลูกโซนิโคลัสมิเคลสันครับหวังที่จะดึงกลับมาร่วมทีมให้ได้เลยครับอย่างไรก็ตามครับก็ถือว่าเนื้อหอมอย่างต่อเนื่องเลยครับสำหรับทางด้านนิโคลัสมิเคลสันแบ็คขวาทีมชาติไทยจากสโมสร โอ บี โอเดนเซ่หลังก่อนหน้านี้ครับมีข่าวว่าสโมสรแทรปสปอร์ตครับทีมในลีกของทางด้านตุรกีนั้นครับยื่นข้อเสนอซื้อตัวมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ถูกต้นสังกัดของเขาในเดนมาร์กนั้นครับปฏิเสธออกไปแต่ล่าสุดเลยครับทีมงานของเว็บไซต์บอลไทย ดอทคอม ครับต้องให้เครดิตกันหน่อยครับได้รับข้อมูลที่น่าสนใจขึ้นมาเลยครับและซึ่งด้วยทั้งนี้ครับมีรายงานเลยครับว่าทีมยักษ์ใหญ่ในไทยลีกนั้นครับให้ความสนใจในตัวของทางด้านลูกโซที่สามารถขยับไปเล่นแบ็กซ้ายและปีกซ้ายก็ได้ครับแต่ปัญหานั้นครับก็คือต้องซื้อออกมาจากสโมสรโอบีเรนเซ่เท่านั้นเพราะว่าทางด้านนิโคลัสนั้นครับมีสัญญาที่เซ็นเอาไว้กับยอดทีมอย่างทางด้านโอบีเรนเซ่อีกหนึ่งปีครึ่งทำให้คาดว่าอาจจะยังไม่ยื่นข้อเสนออย่างแน่นอนเลยครับแต่ถึงทั้งนี้ครับก็อาจจะรอให้หมดสัญญาในฤดูกาลหน้าซะก่อนครับเพื่อที่จะดึงตัวกลับมาเล่นในเมืองไทยแต่ความคิดของทางด้านนิโคลัสมิเคลสันนั้นครับตามที่มีข้อมูลจากบุคคลใกล้ชิดนั้นครับระบุเลยครับว่าทางฝั่งของทางด้านลูกโซยังไม่ต้องการกลับมายังเมืองไทยครับเพราะอยากที่จะลุยให้เต็มที่กับเวทีในยุโรปเสียก่อนเนื่องจากเขาเองนั้นครับก็เนื้อหอมเหมือนกันหลังมีหลายสโมสรครับให้ความสนใจในยุโรปเลยครับ และซึ่งโดยทั้งนี้ครับสำหรับทางฝั่งของทางด้านนิโคลัสมิเคลสันครับเป็นหนึ่งใน ยี่สิบหก ขุนพลของทีมชาติไทยครับชุดเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายครับที่ประเทศกาตาร์ครับโดยเกมแรกนั้นครับในวันพรุ่งนี้เลยครับวันที่ สิบหก มกราคมครับทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติคีร์กิสถานครับในเวลา สามทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับก็จะถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เอส ดี สามสิบหก เป็นต้นไปเลยครับ ประเด็นที่สองครับ Official เป็นเชียบเลยครับสำหรับทางด้านแฮร์ริสันไคออนครับยิ้มหน้าบานกันเลยครับหลังได้เปิดตัว comeback ฉลามชลพร้อมลุยในเลกที่สองให้กับสโมสรเลยครับโดยเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาครับสโมสรชลบุรี เอฟซี นั้นครับได้ประกาศคว้าตัวและได้เปิดตัวแฮร์ริสันไคออนกลับมาค้าแข่งกับทีมอีกครั้งหลังเคยย้ายเข้ามาครับวัดรายในทีมของทางด้านฉลามชลซึ่งดาวยิงวัย สามสิบสาม ปีนั้นครับได้ผ่านการตรวจร่างกายและก็ได้เซ็นสัญญาพร้อมกับเดินทางมารายการตัวและก็ได้ลงสนามฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยเลยครับและสำหรับทางด้านแฮร์ริสันไคออนนั้นครับเคยผ่านการค้าแข่งให้กับหลายทีมในประเทศบราซิลซึ่งก็เป็นบ้านเกิดของเจ้าตัวนั้นครับทั้งในสโมสรชาเปโคเอนเซ่ สโมสรอย่างทางด้านโปรตุกีซาสโมสรอย่างทางด้านครูเซโลรวมถึงครับในลีกเอเชียครับกับสโมสรอย่างทางด้านอัลซอตาในลีกของทางด้านอิรักเดกู เอฟ ซี ครับในประเทศเกาหลีใต้เลยครับและด้วยทั้งนี้ครับส่วนการค้าแข้งในเมืองไทยนั้นครับเจ้าตัวเคยผ่านการค้าแข้งให้กับสโมสรราชนาวี เอฟ ซี พี ที ประจวบ เอฟ ซี กับชลบุรี เอฟ ซี ในช่วงฤดูกาล สองพันสิบแปด จนถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบ ฝากผลงานการลงสนามครับไว้ที่ ยี่สิบเก้า นัดยิงไป สิบสี่ ประตูกับ สาม แอสซิสต์ก่อนที่ย้ายเข้าไปเล่นให้กับสุพรรณบุรี เอฟ ซี เซลังงอ เอฟ ซี และสโมสรล่าสุดก็คือฮานอย เอฟ ซี เลยครับ เราไปเปลี่ยนบรรยากาศกันที่ตลาดของทางด้านไทยลีกสองกันหน่อยครับอย่างทางด้านจ่าฝูงของไทยลีกสองนครศรีครับได้เสริมอาวุธหนักครับในเกมรุกคว้าตัวทางด้านนิสันซิวาครับกองหน้าชาวบราซิลเข้ามาลาตาไข่ครับโดยสัญญายืมตัวครับในศึกลีกพระรองในช่วงเลกที่สองนี้เลยครับ ก็ถือว่าเดินหน้าเสริมทัพกันอย่างต่อเนื่องเลยครับสำหรับทางด้านนครศรียูไนเต็ดนั้นครับทีมในศึกไทยลีกสองในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม โดยล่าสุดกับเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาครับทีมก็ได้ทำการเปิดตัวทางด้านนิวสันซิวาดาวยิงจากสโมสรหนองบัวพิชญเอฟซีทีมคู่แข่งร่วมลีกครับเข้าร่วมทีมอย่างเป็นทางการและก็ถือเป็นคนที่ห้าของตลาดครับเพื่อที่จะล่าตัวเลื่อนชั้นในฤดูกาลนี้เลยครับและสำหรับทางด้านนิสันซิวานั้นครับกองหน้าวัย สามสิบสอง ปีครับเคยผ่านการค้าแข่งกับสโมสรในลีกบราซิลทีมแรกครับก็คือสโมสรอย่างทางด้านวาโกดากามาครับในลีกของบราซิลก่อนจะย้ายเข้าไปร่วมสโมสรซานโตสและก็ได้หอบข้าวของครับมาสร้างชื่อให้กับสโมสรอย่างทางด้านเวโฟเรโกฟุในศึกของเจลีกของประเทศญี่ปุ่นเลยครับก่อนที่สุดท้ายนั้นครับเจ้าตัวครับก็จะมาสร้างผลงานในการย้ายเข้ามาค้าแข่งที่ประเทศไทยกับสโมสรอยุธยายูไนเต็ดในศึกไทยลีกสองโดยการซัดไปถึง สิบแปด ประตูจากการลงสนาม ยี่สิบเจ็ด นัดก่อนจะย้ายเข้ามาร่วมทีมหนองบัวพิชญเอฟซีครับในช่วงเปิดตลาดรอบแรกและฝากสถิติการลงสนามไป สิบห้า นัดยิงไป เก้า ประตูก่อนจะย้ายเข้ามาเสริมคมครับให้กับจ่าฝูงของไทยลีกสองพระรองครับในลีกที่สองอย่างทางด้านนครศรีของฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นี้เลยครับประเด็นข่าวสารต่อไปครับเราไปกันที่ทางฝั่งของทางด้านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงกันหน่อยครับอย่างทางด้านบิ๊กออสครับได้เดินทางให้กำลังใจช้างศึกครับก่อนที่จะดวลกับทีมชาติคีร์กิสถานด้วยกันเลยครับ โดยสำหรับทางด้านทีมชาติไทยนั้นครับภายใต้การคุมทีมของทางด้านอิชิครับก็ยังคงฝึกซ้อมกันอย่างเข้มข้นณสนามซ้อมของทางด้านอัตอาซาเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาเลยครับและหลังเสร็จสิ้นภารกิจการฝึกซ้อมนั้นครับก็ได้ร่วมเข้ามารับประทานอาหารมื้อค่ำครับณร้านอาหารของทางด้านอีสานไทยครับกับทางพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในขณะที่ทางด้านนายกสมาคมนั้นครับก็ให้กำลังใจนักฟุตบอลทีมชาติไทยครับก่อนที่จะร่วมสู้ศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกาตาร์ต่อไปเลยครับเรามาย้ำกันอีกครั้งครับสำหรับโปรแกรมของทางด้านทีมชาติไทยในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม นั้นครับทั้งสามเกมครับก็คือเกมแรกทีมชาติไทยครับก็จะพบกับกีกิสถานในเวลาสามทุ่มครึ่ง นัดที่สองครับก็จะพบกับทีมชาติโอมานครับในเวลาสามทุ่มครึ่งและนัดสุดท้ายครับก็จะพบกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียครับในเวลาสี่ทุ่มครึ่งด้วยกันเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ